เปิดที่นี่นะ
โดยเอเอดอนเมืองครับ
ดอนเมืองอ่ะแนะนำตัวหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมสามต่อสอบุญชัยครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ลำปางครับ
ลำปางนะเรากี่วันซ้อมมา
ครับ สองอาทิตย์กว่าครับ
เราเคยพลาดโดนเขาน็อกมานะวันนั้นที่ที่โดนน็อกร้อยเท่าไหร่
ครับ ร้อยร้อยเอออะไรร้อย
ปล่อยไหมวันนั้น
ร้อยแน่ร้อยหนึ่งเนี่ยครับ
ร้อยหนึ่งวันนี้ขยับมาเป็นร้อยห้า
ครับ
แล้วเราเวทจริงๆเราเวทชอบเวทไหน
ก็เวทนี้แหละครับ
เวทนี้มันใหญ่โตขึ้นโตวันนะนะเราว่าเมื่อกี้มาชั่งเป็นไงบ้าง
เกินอยู่จุดสองครับ
เกินจุดสองเราสไตล์ไงมวย
ครับ ก็ครบเครื่องครับ
แต่เพชรอันดาที่ชกมาแล้วเนี่ยก็มีอะไรบ้าง
ก็ครบเครื่องเหมือนกันครับ
เขาเกื้อมกันความสูงความยาวเราเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ แน่เตี้ยกว่าเขานิดหน่อยครับ
ที่บอกเขานิดหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
ห้าสิบห้าเอ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้สิบแปดครับ
สามฟอร์มหลังนี่คือเป็นไงผลงานเป็นไงบ้าง
ก็ชนะนอกลวดครับ
ชนะนกแล้วก็มาพลาดหรือว่า
พลาดก่อนครับ
พลาดก่อนแล้วก็หลังจากนั้นว่าเก็บใช้ได้หมดเลย
ครับ
อ่ะเวทนี้ร้อยร้อยห้าปอนด์ไม่มีปัญหาน้ำหนักเช้านี้
ไม่มี
ไร้ปัญหา
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ลำปางครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เหนือเลย
ฝาก ชาวลำปางฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับจะทำเต็มที่ครับ
โอเคเกินอยู่จุดสองนะโอเคขอโชคดีน้องชายไปครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับ
อ่ะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยห้าปอนด์
เคยชนะเข้ามานี่
ครับ
ที่ไหนได้ดอนเมืองวันนั้น
ครับ
วันนั้นวันไงวันนั้น ได้น้ำหนัก
ไม่ต่อน้ำหนักสองปอนด์
วันนั้นต่อเขาวันนี้เท่าๆกันเลยนะเมื่อกี้มาเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
พอดี
พอดีหรือขาด
ขาดไปจุดสี่
จุดสี่นะเออทางบ้านก็รู้ว่าขาดจุดสี่วันนี้เราได้ยาวเหมือนเดิมเราเป็นมวยไงมวยเข่าหรือมวยยังไง
ครบเครื่องอะ
ครบเครื่องนะเสริมอะไรบ้างรอบนี้เสริมความแข็งแกร่งเสริมหมัดเสริม นะชกมวยมารวมๆถึงห้าสิบไปเนี่ย
ถึง
ได้นะซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่ชุมพร
ชุมพรนะกี่วัน
ประมาณก็เสร็จจากไฟนู้ก็พักอยู่ห้าวันแล้วซ้อม
ซ้อมเลยร่างกายเป็นไงบ้าง
เต็มร้อย
เต็มร้อยนะวันนี้ไม่หมดนะชกกลางวันเราชกมาเราชกกลางวันมาบ่อยไหม
สักประมาณสี่ครั้งนะ
ก็ถือว่าเวทีนี้ก็ชินแล้วนะล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็ชนะคะแนนเด่นสยาม
ที่
ที่นี่
ที่นี่นะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้า
เวทที่ดีที่สุดของเราคือร้อยห้าหรือร้อยเท่าไหร่
ครับ
ร้อยห้านี่นะ
ครับ
ต่ำสุดได้ไหมได้ได้ร้อยสี่ได้ไหม ได้อยู่นะและก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไงผลงาน
ก็แพ้บางค้าน้อยไฟหนึ่งแล้วก็ชนะนกแสนไกล
ชนะสองแพ้หนึ่งนะนี่วันนั้นวันนั้นแพ้บางค้าน้อยยังเจ็บใจอยู่ทุกวันนี้นะอ่ะวันนี้รูปร่างเนื้อตัวเป็นไงบ้างโอ้โหนี่ปึ๊กเหลือเกินนะจากจังหวัด
ชุมพรครับ
อ่ะควักไปครับเชียร์นะวันนี้กูเปิดหัว
ฝากพี่น้องชาวชุมพรเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่เอาชัยชนะกับใครครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ที่ที่
ฮะ
น้ำหนัก ปล่อยปล่อย
ไปประมาณห้าสิบเอ็ด
โอเคขอให้โชคดีครับผมครับ